สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง ฟาร์มใหญ่ ของอำเภอตลาการพืชผลนะครับ
รุ่งเรืองฟาร์มครับ
รุ่งเรือง รุ่งเรืองฟาร์มแม่นบ่
ครับผมครับผม
รุ่งเรืองฟาร์ม
ครับ
เจ้าของ จริงๆก็คือ ร้านตลาการวัสดุ
แม่นแม่นครับ
เฮียอย่างเหรอ
เสี่ยวุฒิครับ
เสียวุฒิบ่
ครับ
โอ้เฮียวุฒิเนาะ
เออเฮียวุฒิครับ
เฮียวุฒิเป็นเจ้าของรุ่งเรืองฟาร์มอำเภอตลาการพืชผลนะครับหรือว่า
ครับ
ตลาการวัสดุอยู่สี่แยกเลยแม่นบ่
อยู่อั่นตรงข้ามไฟแดงนี่ครับ
ตรงข้ามไฟแดง
ข้างธนาคารกรุงเทพครับ
อืม ก็ แยกไฟแดงก่อนเข้าตลาการมาจากเมืองพี่น้องนะครับนี่ งัวประมาณจักโตครับในฟาร์มตอนนี้
แปดสิบกว่าตัว
แปดสิบกว่าโตโอ้ยคือทนเลี้ยงคือเลี้ยงกันไหวนะครับนี่
ครับ
แล้วก็แต่ละโตมีแต่โตอ้วนๆพี่ๆนะครับนี่แปดสิบกว่าโตนี่ดูแลจังไดแน่
ครับให้หัวอาหารมื้อละแปดสอบครับ
ฮะ
หัวอาหารมื้อละแปดสอบครับสองฝั่ง
หัวอาหารมือละแปดสอบ
ครับ
ยังมีอยู่ไหนพี่น้องเลี้ยงงัวให้กินหัวอาหารซุมือนี่ ทั้งอื่นนี่บ่ค่อยมีละเด้
ครับ ก็มีหญ้าเสริมมีเฟืองนี่แหละครับ
โอ้มียาเสริมมีเอาลืมสวัสดีกัน
ครับ
อันเห็นงัวงามแล้วลืมสวัสดีสวัสดีครับไม่
ครับครับบ่เป็นหยังครับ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 บ่เป็นหยังครับ
สวัสดี ชื่อ
ชื่อกุลซ้อนแสงครับ
ชื่อกุลไอ้กุลเนาะเออเอิญไอ้กุลเป็นคนดูแลบ่
ครับ ครับผม ครับผม
เป็นคนดูแลรุ่งเรืองฟาร์มให้เฮียวุฒิเนาะต
ครับ ครับผม
ลการวัสดุนะครับนี่
ครับครับ
แปดสิบกว่าตัว
ครับ
ปาดเราเลี้ยงมาจากปีแล้วนี่
โอ้หลายปีอยู่ครับครับครับ
หลายปีแม่นบ่
ครับ
ผมผ่านมาผ่านไป
ครับ
ช่วงประมาณจักบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยมันสิไปอยู่ในสนามเต็มเลยแม่งัว
ครับแม่นเว้ยเต็มเลยครับ
เออมันสิเดินเลาะอยู่นั่นแหละผมก็
ครับครับ ครับ
หาทางเข้ามามื้อนั้นมาเห็นกันรอบนึงละแต่ว่ามื้อนั้น
<laughs> ครับ
ผมมาค่ำ ทีมงานคนเลี้ยงกำลังสิพากันกลับเนาะมื้อนั้นฝนตกน้ำนะครับนี่
ครับผม ครับ
มื้อนี้ก็เลยได้มา พูดคุยน้ำนะครับแปดสิบกว่าโต
ครับ
นะครับกินเฟื่อง
ครับ ให้หัวอาหารครับ
เฟื่อง เฟื่องเบิดมือละจะก้อนนี่ไอ
อุ้ยเกือบสามสิบกว่าคน
เกือบสามสิบคน <laughs> หัวอาหารมือละแปดสอบ
ครับ
ยาสดเด้
หญ้าสดบ่ได้ตัดครับมื้อนี้
ยาสด เอาแล้ว
มื้อละรถนี่แหละครับ
มือละลดแม่นบ่
ครับครับ
อ่าปกติตัดซูมือบ่
ช่วงนี้บาอยู่ครับ
โอ้บาเป็นอย่างยาบ่ค่อยมีบ่
ครับ มีครับแต่ทีมงานเขามาบ่คันครบกันนะครับ
โอ้ทีมงานบ่ครบ
ครับ
คนดูแลจะคนนะข้างในนี่
อยู่นี่ห้าคนนะครับ
ดูแลงัวอย่างเดียว
ครับก็บ่ครับก็ตัดหน้าตัดนูทำความสะอาดอิหยังนะครับครับ
ก็นั่นละ ก็คือหมายความว่าห้าคนเนี่ยดูแลฟาร์มงัวแปดสิบกว่าตัว
ครับผม
ปาดพี่น้อง เงินเดือนเดือนละเท่าใดบัดนี้ พอแม่น
ก็บ่นี่นะครับ มื้อเพิ่นให้มื้อละสามร้อยครับ
โอ้ให้เป็นเป็นรายวัน
ครับผมรายวัน
ขันมาห้าคนกับมือละพันห้าพี่น้อง
แม่นครับ
ขันมาห้าคน มือละพันห้าเดือนละสี่หมื่นกว่าบาทเรียกว่า
<laughs>
โอ้ยเราขายอยู่บ่นี่
ขายครับผม
ขายแม่นบ่
ขายครับ
โอ
ครั้บ ได้ราคาดีเพิ่นก็ปล่อยครับ
เฉพาะค่าแรง โอ้ได้ราคากับปล่อยแต่ว่าคนที่ฮู้เรื่องราคานะมื้อนี้บ่ทันมา
ครับ ครับผม
สงสัยผมผมจะได้มาอีกแล้วเพราะว่า
ครับ
เห็นว่ามีนายฮ้อยมีคนเข้ามาซื้อ
แม่นครับ
ดูอยู่แม่นบ่
ดูอยู่ครับ
เป็นคนที่มาประจำแม่นบ่
ครับผม
แล้วปัตตานีงัวที่ที่เพิ่นขายน่ะ ขายสุดโตบ่หรือจังได
ขายครับขาย
มากตัวใดก็ เว้ากันเลยแม่นบ่
แต่ว่าเพิ่นก็เอาไว้เป็นแม่พันธุ์แม่หยังคือกันครับซุ่มจังซี่ครับ
อ๋อเพิ่นก็คัดไว้อยู่
ครับ ครับคัดไว้อยู่ครับ
คือจังซี่นี่คือจังซี่นี่นี่นี่ คือตัวกลางนี่ จังซี่
ขายคือกันครับ
ขายแม่นบ่งามๆนี่นะ
ครับผมครับขาย
ขายตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สองปีสามปีนี่แหละครับ
สองปีสามปีก็ขายง่วนง่วนน้อยเด้
ครับผม
หกเดือนเจ็ดเดือน
เพิ่นบ่ทันขายครับครับ
บ่ท่านขายบ่
บ่ครับ
ขายงัวสาวเลย
ครับ คันน้อยหลายเพิ่นก็บ่ทันปล่อยแหล้วครับ
โอ้ เอายานมแล้วก็บ่ปล่อยบ่
ก็บ่ทันปล่อยครับ มันยังน้อยอยู่
ยังหน่อย
ครับ
คืออายุยังหน่อยโตยังหน่อยก็บ่ท่านอยากขายคือขายก็อยากขายรุ่นนี้เลยเป็นบ่นี่นี่นี่
ครับ แม่นแม่นครับ
สองปีใกล้สมได้หรือผสมได้แล้วนี่เนาะ
ครับ ครับผม
นี่ พอสิฮู้ราคาอยู่บ่
ผมบ่ทันรู้ครับตัวนี้แต่ว่าครับ
บ่ท่านฮู้เนาะ แต่จังซี่ก็ขายแม่นบ่คือโตนี่นี่ขายแม่นบ่นี่
ขายครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับ
ขายนะครับพี่น้องนี่ บ่ท่าน ได้คุยกับเฮียวุฒิ
ครับผม
แล้วก็บ่ท่านคุยกับคนที่
รู้งัวรู้หยังนะ
ฮู้ราคา
ครับผม คันเพิ่นนั้นเข้ามาสิคล่องปานหยังครับ
อ่า อ๋อ
งัวเลียดนั่นเลียดนี่รู้เบิด
แล้วเพิ่นสิเข้ามาเมื่อใด
ว่ามื้ออื่นนี่แหละครับ
มื้ออื่นเข้ามาแม่นบ่
ครับ
โอ้เดี๋ยวผมสิขอเบอร์ติดต่อไว้เด้อ
ครับ
มันจะได้ต้องมาซ้ำรอบสองเด้
ครับผม คันเพิ่นนั้นเข้ามาละเอียดกว่านี้ครับ
<laughs> โอ้ จังซี่เพิ่นขายอยู่บ่นี่จังซี่นี่
ขายครับขาย
ขายแม่นบ่นี่บดๆนี่
ขาย
นี่เป็นงัวกระคอกบ่
ขายครับ ครับงัวลูกคอกเพิ่นเบิดครับ
งัวลูกคอกเลยแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ยพี่น้องคืองามแท้ผู้ใดมักงัวบดนี่ใจละลายเลยได้เห็นเห็นนี่นี่ นี่ก็อีกแม่นึงนี่
ครับ ครับผม
นี่ก็แม่โบดโอ้ยมีแต่ตัวงามๆแหม
ครับ ครับ งัวลูกคอกเพิ่นเบิดครับซุม
งัวลูกคอกเบิดแม่นบ่นี่
ครับ บ่ได้แม่นซื้อเข้ามานะครับ
โอ้ ยผู้ใดมักงัวโบดพี่น้อง ราคาบ่ทันฮู้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิ
ครับ
นัดอ้ายเลาไว้ ว่าเราสิเข้ามาจากโมงผมอยากฮู้ว่าเนี่ยเนี่ยจังซี่เนี่ยเพิ่นขายบ่ราคาอยู่ประมาณเท่าใด หรือมีอ่ามีแบบ เกรดใดที่เพิ่นจะขาย
ครับครับ
แต่ว่าเห็นอ้ายแล้วบอกว่ามีนายฮ้อยเข้ามาประจำเลยว่าซั่น
ก็บ่ค่อยดูแต่ว่ากันคันเพิ่นสิปล่อยนี่เข้ามานะครับ
เอ้าเพิ่นคือฮู้เพิ่นส่งข่าวกันบ่
เพิ่นมีเบอร์มีหยังกันนะ
โอ้โทรบอกกัน
ครับ
โอ้ ก็คือคันอยาก
ครับ
ขายก็คือบอกนายฮ้อยมาเลย
ครับ
มาพี่น้องนี่
เพิ่นสิเอาตัวนั้นตัวนี้ออกเพิ่นก็มีเบอร์นายฮ้อยอยู่นะครับ
โอ้มันมันก็คือแบบ
ครับ
มีโตสิเอาออกก็โทรหาเขาแม่นบ่
ครับ ครับผมครับ
นี่ นี่เป็นงัวที่เกิดกับคอกเพิ่นเบิดเลยบ่หรือ
แม่นแม่นครับ
แล้วมีนำเข้ามาในบ่
มีก็ ซุ่มแม่ใหญ่จังซั่นครับนั่น
โอ้แม่ใหญ่ๆแม่นบ่นั่น
ครับ ครับ
อันนั้นนำเข้ามาเนาะ
ครับ
ท้องบ่นั่นน่ะใหญ่ๆนะ
ครับท้องรอคลอดครับ
อุ้ยเบิ่งเดียวพี่น้องท้องรอคลอด
นั่นก็รอคลอดเบิดครับซุ่ม
อันนี้
รอคลอดเบิดครับ
รอคลอดเบิดเลยแม่นบ่นี่
ครับผม นี่แม่นเบิดครับนี่
ผสม ผสมอยู่นี่นี่ผสมจังไดผสมน้ำเชื้อ
รอคลอด บ่คุ้มฝูงตัวคุ้มฝูงครับตัวนี้
มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ครับ
สีหยัง
พูดพูดครับยุพูดครับ
โอ้อยู่ไปไปพาไปเบิง
ครับ
เอา บ่ทันเบิดได้พี่น้องอันนี้ก็อีกเต็มคอกเลยพี่น้อง
ว่าเออเพิ่นครับ
รุ่งเรืองฟาร์มตลาดการพืชผลพี่น้องเบิงตีละของเฮียวุฒินะครับตลาดการวัสดุ มีโอกาสเฮ้อ ซุ่มนี่บ่
นี่ซุ่มนี่กำลังบ่ทันได้ออกนมครับ
ซุ่มนี่บ่ทันได้ออกนม
บ่ครับ
น้อยๆออกนมแล้วก็บ่ขายมันบ่ขาย สองสาม ปีมันบ่
ขายคือกันครับคันนั้น
ขายคือกัน
ครับ
คันอยากได้
ครับ พี่ครับพ่อพันธุ์อยู่พี่ครับ
ราคารายละเอียดบ่ทันฮู้เด้อพี่น้องเด้อผมจังสิมา พูดคุยอีกนะครับสำหรับ งัวน้อยๆยานมจังซี่หรือโตที่ เพิ่นแบ่งออกนะครับ
นี่ครับพ่อพันธุ์ครับ
ใส่นี่พ่อพันธุ์บ่
ครับนี่ครับ
ป๊า ด
กำลังกินเฟืองอยู่นี่ครับ
บรามันรามันร้อยพี่น้องบรามันร้อยนะครับนี่
ครับ
อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอามาปล่อยคุ้มฝูงจากจอยแน่นะครับ
โอ้
ครับ
กะตัวเมียหลายเนาะหัวงามงามพี่น้อง
ครับผม
หัวงามแฮงอุ้ยมาดุน้ำเชื่องดีอีกต่างหากนะครับนี่
ครับ หู้ครับ
โอ้หูหู
ครับ
จังสี่ตัว
ครับ
โอ้นี่
ตัวนี้ซุ่ม ตัวนี้แม่อันพันธุ์เพิ่นคือกันครับซุ่ม
นี่แม่พันธุ์
ครับ
ก็คือปล่อยฝูงเลยแม่นบ่นี่
ครับปล่อยฝูงเลยครับ
โอ
ตัวใดมีท้องก็บัดเทื่อนี่ก็จะแยกไป
้ จัดการกันเองเลย
ครับผม
คือตัวใดเป็นสัตว์เพิ่นก็จัดการกันเองเลย <laughs> โอ้พี่น้องเบิ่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 ง
ครับครับ
ม่วนแห้งมาเห็นแนวนี้แล้วก็งัวแต่ละตัวนี่พี่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ผู้ใดมักงัวแดงก็มีแต่ตัวงามๆนะครับ ส่วนตัวใดเพิ่นสิขาย
ครับ
ตัวใดเพิ่นบ่ทันขายเนี่ยเดี๋ยวมื้ออื่นผมจังสิมาคุยใหม่พี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวสิขอเบอร์ผู้เพิ่นฮู้เนาะ
ครับ
ปกติเพิ่นขายเทื่อละจักโตบัดนี้ยามเพิ่นขาย
ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นสิขายอยู่สี่ตัวครับท่าน
มีจะขายอยู่สี่ตัวแม่นบ่ชุดนี้แม่นบ่
ครับครับ ครับชุดนี้ แต่ว่าบ่ทันจักราคานะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิปล่อยออกนั่นนะ
โอ้พ่อฮู้อยู่บ่ตัวใดแน่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเป็น
ไสน้อ
เป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อสี่ตัวชุดนี้ มีโครงการจะปล่อยออกนะครับ
นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งครับ
ไซ
นี่ครับ
นี่เป็นนี่บ่
ครับ นี่นี่ตัวหนึ่งครับ
นี่ก็เป็นเลือดสูงตัวนี้ท้องอยู่บ่ล่ะนี่
นี่นี่ครับตัวหนึ่งครับ นี่ นี่ก็สิปล่อยออก
นี่ก็สิปล่อยออกเป็นงัวโบด
ครับ ครับ
โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆตัวละนี่
แม่ใหญ่ครับ เพิ่นสิปล่อยออกนะ
มันท้องบ่หรือจังได
บ่บ่ครับบ่คันสมครับ
โอ้วันสมบ่นี่มันคือ
มีลูกติดครับ
ฮะ
มีลูกติดอยู่ครับ
โอ้ลูกยังน้อยอยู่
ก็บ่คันบ่น้อยครับ แต่ว่าบ่คันออกนมออกหยัง
โอ้บ่ทันออกนม
ครับ
มันคือมาอ้วนคักแท้
ก็อ้วนอยู่เด้ครับ ครับ
นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ราคาบ่ทันฮู้แม่นบ่
บ่ครับบ่คันรู้ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่
ครับ
นี่หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมาทำคลิปให้
ครับ
นะครับให้เพิ่นพาออกไปแดด
ครับ นี่แหละครับนี่แหละตัวหนึ่งครับเพิ่นสิปล่อยออก
กลางแดดมันจะเห็นชัดๆแล้วก็ตัวนี้สีแดง
ครับ ครับครับ
หัวหลุน
ครับ
ใหญ่อยู่นี่ก็บ่ทันทองเนาะ
ครับ
นี่ก็บ่ทันทองแล้วมีตัวใดอีกจำบ่ได้
ครับ ตัวตัวหนึ่งผมจำบ่ได้ครับกับกับเหล่ตัวนั้นเพิ่นสิปล่อยอยู่ฝั่งนั้นครับ
เออเดี๋ยวมื้ออื่น โอ้ชาโลเล่
ครับ
แม่แม่ชาโลเล่สิปล่อยอยู่เนาะ
อีกตัว ครับผม ครับ
นี่
นี่แหละครับตัวเพิ่นสิปล่อย <laughs>
กินกะแปดสิบตัวอาหารมือละแปดสอบก็ซ้ำสิบตัวสอบเนาะ
ครับ ครับผม
นี่บ่อาหารนี่บ่
ครับ นี่แหละ
โอ้อาหารสามอีสามวอ
ครับสามบ่อครับ
ของวลินทอนสีเมืองใหม่
แม่นครับ
นี่บ่ท่านได้ไปฮอดกันเลยนี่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 
<laughs> เคยเข้าไปแล้วบ่ครับ
อ่าผมเคยไปถ่ายตั้งแต่
โอ้
สองปีที่แล้วครับ
ครับครับครับ
เคยไปถ่าย
ครับผม
ของอ้ายแล้วซื้ออย่างนอลืมจะได้ไปหากันอยู่เพราะว่าคุยกันไว้เป็นเบื้องต้นแล้วอาหารสามวอ
ครับ ครับครับ ก็เพิ่นแหล้วเอาหัวอาหารมาขายอยู่นี่
เอามาให้แม่นบ่เอามาขายแม่นบ่
บัดนี้เฒ่าแก่เพิ่นก็สั่งมาเองเลย
อืมเพิ่นผลิตเองมันผลิตเอง
ครับครับ
ดีของเพิ่นอยู่เบิ่งที่ล่ะ
ครับ
โอ้เข้าท่าเข้าท่าพี่น้องเบิ่งนะครับนี่นี่พอพันธุ์แม่นบ่นั่นน่ะนะ
ครับครับนั่นล่ะพ่อพันธุ์ครับ
พอพันธุ์ ตัวบางใหญ่เลยเสียดายมันบ่ออกไปเนาะเพราะว่ามา
ครับ
มาถึงช่วงนี้มันมันเป็นช่วงมันเข้ามาไอ้นี่แล้วเนาะ
แม่นแม่นครับ
เข้ามาคอกแล้ว
ครับ
บ่ออกไปอีกบ่นี่กินเฟืองแล้วบ่ออกไปอีกบ่
ไปคือกันครับ
ไปคือกันนั่นบ่
ครับไป
อ๋อ
ครับ
รุ่งเรืองฟาร์มตลาดการพืชผลนะครับมื้อนี้ได้มากก็เลยขอคุยกับอ้ายแล้วเป็นคร่าวๆนะครับ
ครับ
ส่วนโตจะขาย เดี๋ยวจังใดมื้ออื่นนะครับเพิ่นว่างตอนใดจังสิวิ่งเข้ามาใหม่นะครับ
ครับ
ไกลอยู่เลยพี่น้องมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่สี่สิบห้าโลพุ่นเด้ <laughs> ก็ยังแล่นมาเบิ่งมา
<laughs> ครับครับ
แล่นมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเพราะว่าอยากเข้ามาแห้งฟาร์มนี้อยากเข้ามาแห้งอีหลีเพราะงัวมันหลายโดยเฉพาะเพิ่นเวลาเพิ่นออกไปอยู่
ครับ <laughs> ครับ ของ เป็นแต่เบิ่งบ่ครับ
อ่าเป็นตะเบิ่งแห้งเด้อมองมาจากถนนนะ
โอ้
มันเป็นฝูงแดงงามเลย
ครับเพิ่นออกไปเล็มหญ้าติ
แม่นเพิ่นออกไปเล่มหญ้าแล้วปัจจุบันนี้มันเป็นฝูงเนาะมันงามเนาะ
ครับของสสเพิ่นเคยเข้าไปอยู่
ของสสเข้าไปแล้วครับแต่ว่าบ่ทันได้ถ่าย
โอ้
คุยกับเลขาเพิ่นมื้อนั้นนะครับก็เลยบ่ทันได้เห็นเพิ่น
ครับครับครับ ครับ
เพราะว่าไป ถ่ายเพิ่นก็อยากจะคุยกับเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็มีแต่ไปก็ไปจังนี้ <laughs> นี่คือรุ่งเรืองฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับครับ ครับ
วิธีการเลี้ยงกะ บ่ได้ยากนะครับ ก็คือตรงนี้มันเป็นคอก open แต่ว่าเป็นรั้วรอบขอบชิด open หมายความว่า คอกที่พักกับแปลงหญ้านะมันโล่งต่อกันเลย คืองัวอยากออกไปไปแปลงหญ้าย่ำใดก็ไป แม่นบ่เออมันอยากเข้ามาย่ำใดมันก็เข้า
แม่นครับ
เออ มาตอนนี้ ฝนตกมันก็พากันเข้ามานะครับ
ครับ
แดดฮ้อนแห้งมันก็พากันเข้ามานะครับ เออ อยากเล่มหญ้าย่ำย่ำใดมันก็พากันออกไปอย่างซี่นะครับ เป็นเป็นคอกแบบ open นะครับ อยากออกก็ออกอยากเข้าก็เข้านะครับ แต่ว่าในฟาร์มเป็น
อิสระนะครับ
อ่าเป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับ รุ่งเรืองฟาร์มนะครับ หรือว่าตราการวัสดุนะครับของของเฮียวุฒิเนาะนะครับนี่แปดสิบตัวใช้ภาพให้เบิ่งชาโลเล่ตัวที่เพิ่นจะปล่อยเนี่ย
แม่นครับ ครับครับ
เป็นอย่างเพิ่นก็จะปล่อยครับชาโลเล่
มันอยู่นำเพิ่นโดนเพิ่นก็อยากปล่อยออกจั่งซี้นะ
โอ้ได้ลูกหลายตัวแล้ว
ครับ
งัวโบดก็มีแต่ตัวงามๆแหมพี่น้อง
ครับ
งัวแม่งัวโบดมีแต่ตัวงาม
ครับ นี่ซุ่มซุ่มน้อย
ๆนั่นปุ้ย สีมันบ่ชัดพี่น้องคันออกไปกลางแดดนี่คือสิ
สิซัดกว่านี้แม่นบ่ครับ
คัก แม่นนี่เด็กน้อยนี่พี่น้องนี่
เออ
พอได้อยากได้งัวเด็กเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมาถามให้เด้อเพิ่นขายบ่หรือจังใด นะครับ อันนี้เป็นลูกพ่อพันธุ์เบิดหรือลูกผสมเทียมนำ
พ่อพันธุ์ผสมเทียมก็มีพ่อพันธุ์ก็มีครับ
อ๋อพ่อพันธุ์ก็มีผสมเทียมก็มี
ครับครับ
ชุดเด็กน้อยซุมนี้เนาะ
ครับ
ไปพาไปเบิ่งชาโลเล่เพิ่นอยากปล่อย อยู่มาโดนแล้วนะครับ
นี่ครับตัวนี้ครับ
บลามันบลามัน
นี่ครับตัวนี้ครับ
โอ้นี่ชาโลเล่
ครับ
ได้ลูกจักตัวแล้วล่ะนี่ พ่อฮู้บ่ได้ลูกจักตัวแล้ว
ตัวนี้ได้จักตัวเฮ้อต่ำ ตัวขาวเพิ่นสิขายนี่ ลูกบ่เกิน สองดอกครับ
บ่เกินสองดอกเนาะยังสดๆอยู่เนาะ
ครับ ครับครับ
ราคาอยู่เท่าใดเนาะอยากฮู้
บ่คันหูนำเพิ่นคือกันครับ
ว่าท่านฮู้เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อจังสิมาถามให้พี่น้อง
ครับครับ ครับ
นี่นะครับนี่ มีแต่โตงามๆพี่ๆนะครับ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิปล่อยตัวนี้ครับ
รุ่ง อืมมีสี่โตเนาะรอบนี้เนาะ
ครับครับ
เพิ่นสิเอาออกหรือบ่แน่ละมื้ออื่นมาฮอดก็อาจสิเป็นห้าเป็นหกบ่ก็บ่ฮู้ละเดี๋ยวจังสิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องนะครับนี่
ครับ ครับ
รุ่งเรืองฟาร์มตลาดการพืชผล
ครับ
นะครับหรืออ่า ตลาดการวัสดุของของเฮียวุฒิ
ครับ นี่ก็ลอกคอร์ดครับ
ไส
นี่เลยก็ลอกคอร์ดนี่
นี่ก็รอคอดโอ
ครับผม
้ มาอยู่นำเพิ่นโดนแล้วบ่
โอ้ยโดนแล้วหลายปีแล้วครับครับผม
บ่ ช่วงงัวแพงๆเพิ่นได้ขายดีบ่
ขายครับ
ขาย
ขายคือกันครับ
ขายดีขนาดนั้นวะ
ครับ
<laughs>
แต่กี้เพิ่นก็มีเลี้ยงงัวเล่พร้อมเดะ
โอ้เลี้ยงว่าเล่มันวะ
ครับ
เนี่ยจังซี่นะขายวันนี้ขายวันนี้นี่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 
ขายครับนี่
ขายมันวะ
ครับผม
เดี๋ยวมืออื่นยังจะมาถามให้เลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นแล้วน้ำลายไหลให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ
ครับ
มันได้มาแล้วมือนี้ก็เก็บคลิปไปให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวมืออื่นสมมติทำรายละเอียดไล่โตให้เบิ่งเลยว่าตัวนี้ สูงเท่าใดอายุเท่าใด ราคาเท่าใดจังซี่นะนะนะครับ อ่ะมื้อนี้ขอบคุณ ไอ้อย่างนะ
ครับ กุลซ้อนแสงครับ
ไอ้กุลเนาะขอบคุณไอ้กุลหลายๆเด้อ
ครับ ครับผมครับผมครับ
กะรายละเอียดต่างๆก็อาจจะยังบอกครบถ้วนบันได
ครับครับ ครับครับ
มาแบบเป็นออเดิร์ฟ
ครับครับ ครับ
<laughs> มื้ออื่นเพิ่นจะมาประมาณจักโมง
คันแม่นมาก็เวลาเฮ็ดงานก็โมงสองโมงนี่แหละครับ
มาแล้วแม่นบ่
ครับมาแล้วครับ
อ้าวเดี๋ยวจังสิถามรายละเอียดขอเบอร์โทรไว้อีกที่นะครับนี่
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับครับครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อนะครับติดตามเป็นกำลังใจนะครับก็พามาเบิ่ง ขอกใหญ่ฟาร์มใหญ่งัวหลายงัวงาม
ครับ
ดูแลอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้งัวบ่เป็นราคาแต่ก็บ่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับนี่ดูแลอย่างดีมีหัวอาหารให้กินมือละแปดสอบนะครับ ยากะ
ครับ
คันค้นมากครบกะตัดซุมือ
ยังมืด ครับ
มือละรถ
ครับ
หรือว่าค้นมามากก็กิน
กินเฟืองกินหัวอาหารครับ
เฟื่องกินหัวอาหารไปปล่อยเล่มยาไป
ครับ ครับครับ
ขอบคุณหลายๆพอกัน
ครับผมครับ
คลิปใหม่สวัสดีครับ
ครับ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 